วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลี เมืองที่คนรักศิลปะต้องมาสักครั้งในชีวิต เพราะที่นี่คือจุดเริ่มต้นของศิลปะยุคเรเนซองส์ค่ะ และพาไปชิมสเต็กเนื้อสไตล์ฟลอเรนซ์ พาไปกินแซนด์วิชร้านดังของเมืองฟลอเรนซ์
วินชี่เห็นไหม เดี๋ยวชิมก่อนอร่อยป่ะ คนเยอะมากเลย
ชมงานศิลปะที่ Uffizi gallery และปิดท้ายที่เปียซ่าไมเคิลแองเจโล จุดชมพระอาทิตย์ตกดินที่สวยที่สุดของเมืองฟลอเรนซ์ ถ้าพร้อมแล้วตามไปชมกันเลยค่ะ
We are here.
Yes.
Okay, let me move the car this way, okay?
Okay.
Yeah.
Okay, when you go out of the hotel from the door, you turn right, you're gonna find this square, which is a nice merry-go-round here.
Mm-hmm. Yes.
They have old cafes here, live music sometimes. It's nice plaza.
Ah.
Here is a Palazzo Strozzi. You have exhibition of a German painter now called Kiefer. Very nice.
Mm-hmm.
Okay. A smaller museum, Bargello, Novecento, nice to visit, okay, but the most important, Palazzo Vecchio, Museo Uffizi.
Yeah, tomorrow I go.
Yeah, you go here, okay, perfect.
Uffizi. Yes.
You have a booking?
Yes, already booking.
Okay. Ponte Vecchio,
Yes, I go to.
you cross this and you go to Palazzo Pitti Exhibition Center,
Uh-huh.
exhibition place, very old, very big,
Uh-huh. Yeah.
okay? And this is an English style garden from the Medici era, Boboli Garden, okay?
Ah. Bodici. Uh-huh.
Behind us, you have the Duomo,
Yeah.
big.
Tomorrow I go Bell Tower.
You go here as well?
Yeah, Bell Tower.
Oh, you go here on the top, okay, nice.
No,
Ah, the tower here.
oh,
Ah, it's a lot of steps.
no,
<laughs>
yeah, 400.
It's nice, the view is nice. And you have here the Galleria with the Michelangelo David, okay?
Yeah. Ah, yeah. Uh-huh. David, David.
Here we have as well a nice church with a lot of tombs from very famous artists. So it's nice this church, okay?
Mm-hmm.
And then you have this neighborhood which is called
Chiesa.
Oltrarno. And here a lot of people gather. It's nice streets and to walk around.
Mm-hmm.
I would suggest the best ice cream shop that we have in Florence
นี่
here, Carraia. Long queue, but very nice, okay? Very nice ice cream.
Yeah. Okay.
Here, Piazzale Michelangelo, okay?
Yeah. Do we have a time for today? Tonight?
มีบัตรด้วย
Yes, I think so. But you need to eat before or you already ate?
Already at.
Ah, so you can go. Yeah, you can go.
But
Bus 20 will stop from, will pass through this street, to Carraia, okay, through here.
20
So you can grab it here and goes to up here, okay?
yeah.
เราพักที่ Hotel Bavaria ซึ่งอยู่ห่างจากดูโอโมประมาณ 5 นาที ขอบอกว่าทำเลที่นี่ดีมากๆนะคะ สามารถจองผ่าน Booking ไปได้เลยค่ะ ทุกอย่างดีสุดๆ ข้อเสียมีอย่างเดียวค่ะ คือไม่มีลิฟต์ค่ะ Florence ดูโอโม คือโบสถ์ที่เก่าแก่และสวยงามมาก ที่เปรียบเสมือนเป็นสัญลักษณ์ของเมืองฟลอเรนซ์ จุดเด่นของโบสถ์นี้คือ มีโดมอิฐที่ใหญ่ที่สุดในโลก ภายนอกตกแต่งด้วยหินอ่อน3สี ใช้เวลาสร้างถึง 140 ปีเลยทีเดียว มาเมืองฟลอเรนซ์เมนูที่ขึ้นชื่อที่เราต้องกินก็คือเนื้อฟลอเรนซ์นะคะ วันนี้เราก็เลยเลือกร้านที่อยู่ในเมอร์ซาโตเซนทราเล่ฟิเรนเซ่ค่ะ เป็นอารมณ์เหมือน food court บ้านเราเลยนะคะ ก็จะมีอาหารให้เลือกมากมายหลากหลายมากๆค่ะ ราคาก็ไม่แพง เดี๋ยวเราลองไปเลือกดูนะคะ
อร่อยมากหนูดีงามไหมเนื้
เจ็บนิ้วไม่น่ากัดลิ้นตัวเอง
อ Florence น่ะ กินกับสลัด ดีดี
ดูผักเลย
ถนนจานนี้น่าจะประมาณ85 ยูโรนะ คิดว่านะ
นี่แนะนำนะถ้าคราวหน้าถ้าใครมาก็กินแค่ไม้ๆนี่ก็พอแล้วเป็นเหมือนบาร์บีคิวเพราะว่าถ้าเราสั่งที่เป็น rack อะที่เป็นอย่างเงี้ยเนี่ยที่เราสั่งเนี้ยเขาจะขายเป็น rack เห็นป่ะมันเป็นซี่โครงอะคือเขาจะหั่นเป็น rack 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 มันก็จะราคาสูงนิดนึงแต่ว่า rack นึงกินไม่หมดนะต้องประมาณสัก4 คนถึงจะหมด ข้างๆลงข้างๆไอตัว
ไป
ตึกเมื่อกี้ใช่ไหมโบสถ์ใช่ไหม
โบดูโม่ข้างดูโม่
ดูโอโมใช่ไหม
ฟลอเรนดูโม่
ดูดิ นี่มีร้าน นี่ขนาด4 ทุ่มเนี่ยคนเยอะอยู่
เห็นไหมสี่ทุ่มครึ่งด้วย
เนี่ย ร้านสเต็กนี้เหรอ
ร้านสเต็กเนี่ย
เนี่ยคนเยอะอยู่
ชาโทเรีย เดลออสเต้ร้านเนี้ยดัง
อันนี้เลยใช่ป่ะนี่
ใช่ร้านเนี้ยดังร้านนี้ดังมาก
แต่ว่าถ้าไม่จองคุณจะไม่ได้กิน
ใช่แต่นี่สี่ทุ่มครึ่งเลยมีว่างไง
นี่ไงนี่ไง เห็นเนื้อไหมเห็นเนื้อไหม
เออเนี่ย
เห็นเนื้อข้างในไหมเนี่ยเรียกคนด้วย
ใช่
สุดยอด เย่อันนี้เป็นนี่
รีวิวหน่อยว่านี่คือ
หน้าดูโม่เหรอ
ดูโม
ในยามค่ำคืนตอน 4 ทุ่ม
ในเวลา สี่ทุ่มครึ่ง
4 ทุ่มครึ่งคนเยอะดีอ่ะ
คึกคักมากปลอดภัย
นั่นไงเขามีอะไรเล่นด้วย
ปลอดภัยแล้ว
ปลอดภัยไหมไม่รู้แหละแต่ว่ามันก็
ก็ดูปลอดภัยขึ้นเยอะนะ
ปะ
หลังจากอิ่มจากเนื้อฟลอเรนซ์แล้ว เราก็จะขอไปเดินชมเมืองยามค่ำคืนกันหน่อยนะคะ บอกได้คำเดียวว่าฟลอเรนซ์หน้าร้อนคึกคักมากๆค่ะ รอบๆโบสถ์ก็จะมีบาร์ให้นั่งชิลหลายๆร้านเลย
เจลาโต้นะของ
ร้านแบบร้านไอติม
ร้านอะไร
เวนชี่
ของเวน
ใช่ร้านนี้ดังมากนี่คือสี่ทุ่มครึ่งนะคนยังต่อคิวอ่ะ
คนยังถ่ายอยู่เลย
ถ้าดูในซอย Florence ตอนกลางคืน ก็คือแบบว่า
โอเคนะ
สว่างไม่น่ากลัวเลยอะไม่น่ากลัวแบบ
ปารีสน่ากลัว
เดินได้อะเออ เดินได้แบบเรื่อยๆเลยอะ
สุดท้ายปารีสน่ากลัว
ตอนกลางคืนเดินได้ทั้งวันเลยอะ Florence อะ
เอ Florence
อืม
แต่ไม่รู้มี
นี่แสงฝั่งนี้หนู มันถ้าตอนเช้าแสงจะเข้าฝั่งนี้ไงเห็นปะ
เห็นไหมเขาจะร้อนใส่ ค่ะวันนี้เราตื่นเช้ามาเพื่อที่จะมาถ่ายรูปกับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ฟลอเรนซ์ดูโอโม
เนี่ยเหรอ Florence ดูโอโมเหรอคนเยอะมากแต่เขาเหมือนปรับปรุงอยู่เนาะ
กำลังปิดปรับปรุงเสียดายมากเลยอะซ่อมแซมอยู่
ปิดแค่ตรงนี้ซ่อมนิดนึง แล้วก็เราจะขึ้นไปหอคอยนั้นน่ะไอ้400กว่าขั้นนั่นน่ะ นู่นเห็นบ้าไกลๆอ่ะ
414ขั้นใช่มองไปแล้ว
นู่นคือต้องขึ้นไปอยู่ข้างบนสุดนู่นเลย
เออ
แต่ต้องไปดูปะเขานัด8 โมงใช่ไหม
ขึ้นก่อน
ปะ
อันนี้มี ศิลปะมาพอดีเหมือนกันนะ
ถ้าอยากได้ภาพสวยๆของดูโอโม่ก็ให้มาแต่เช้านะคะ เพราะว่านักท่องเที่ยวยังมาไม่ถึงค่ะ ตอนนี้เรามาถึงนี่ก็ประมาณ8โมงเช้าค่ะ ก็จะได้บรรยากาศแบบประมาณนี้เลยค่ะ วันนี้เราซื้อ Ghetto Pass เพื่อไปชมวิวมุมสูงของเมืองฟลอเรนซ์บน bell tower ราคาอยู่ที่ 20 ยูโรต่อคนค่ะ สำหรับคนที่คิดจะขึ้นไปชมวิวบน bell tower นะคะ ก็น่าจะเตรียมร่างกายมานิดนึงค่ะ เพราะว่าเราจะต้องขึ้นบันไดไปทั้งหมด 414 ขั้นบนทางที่แคบและชันมากค่ะ
นี่ก็คือ คน
ผู้
ลุงคนนี้เป็นคนออกแบบหลังคาไง
แต่ไม่ใช่คนสร้าง
ซึ่ง ก็คนออกแบบก็คือคนสร้างแหละหนู
ชื่ออะไรวะไปดูก่อน
บูเนเลชี่
เนี่ยเหรอ บูเนลเลชี่
ซึ่งเขาอะไปเรียนมาจากพวก กรีกพวกโรมเลยนะเพื่อมาสร้างหลังคาโบสถ์อันนี้
นี่ไงออกแบบเนี่ยเขาเหมือนกำลังทำอยู่
เป็นภาพที่เขากำลังมองหลังคาโบสถ์ที่เขากำลังวาดอยู่
มีวาด
แล้วก็ตัดไปที่มองหลังคาโบสถ์ครับนี่ไงโดมตรงนี้ ที่แบบ
หลังคากลมๆนั่นเหรอ
ใช่นั่นแหละหลังคาโคมที่ไม่มีเสาค้ำยันอยู่ตรงกลาง
ด้านบนของ bell tower ก็จะเห็นวิวเมืองทั้งหมดของฟลอเรนซ์เลยค่ะ แต่เสียอย่างเดียวคือเขาเอากรงเหล็กมากั้นไว้ก็เลยทำให้เราถ่ายรูปยากนิดนึงค่ะ Ghetto Pass ที่เราซื้อสามารถใช้ได้ 3 วันติดต่อกัน นอกจากนำไปขึ้นที่ bell tower แล้ว เรายังนำไปเข้าที่หอศิลป์จุ่มและพิพิธภัณฑ์ได้อีกด้วยค่ะ ถือว่าคุ้มมากๆค่ะ Florence เหมาะกับคนที่ชอบงานศิลปะมากๆค่ะ เพราะว่าไม่ว่าคุณจะเดินไปทางไหน คุณก็จะได้พบกับงานศิลปะสวยๆมากมาย ให้เดินทั้งวันก็ไม่มีเบื่อค่ะ เสียดายที่ตอนเราไปหอศิลป์จุ่มปิดปรับปรุงภายในพอดี เราก็เลยไม่ได้เห็นภาพโมเสสสวยๆบนเพดาน ซึ่งเป็นไฮไลท์ของที่นี่ค่ะ
มาแล้ว พร้อม อันนี้เราจะไป Uffizi แล้วว่าอากาศน่าจะ work อยู่ เดี๋ยวลองไปดูซิอ๋อมีการแสดงอ่ะ มันมีการแสดงดนตรีตรงหน้าเดวิดเลย อันนี้มันอยู่แถวอะไรนะเปียซ่าเหรอวันเสาร์มั้ง ก็เลยมีนักท่องเที่ยวเยอะเขาเลยมีการแสดงอ่ะ
ช่วงที่เราไปเป็นช่วงที่เขาจัดงานทัวร์เดอฟรองซ์งานปั่นจักรยานระดับโลกพอดี ก็เลยทำให้คนเยอะเป็นพิเศษค่ะ
เนี่ยฮะ มาเร็ว มาดูงาน มาดูงาน งานปั่นจักรยานมันน่าจะมาจากฝรั่งเศส เด็กน้อยน่ารักอ่ะ อันนี้ข้างในที่เขาปิดเหรอมั้ง
อันนี้คือเดินหลงเข้ามา
แต่สวยเนาะอลังอยู่แต่เขายัง
อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแต่สวยอะเขาทำแบบเนียนดีอะ
อ๋อไอ้ที่นั่นไงที่เขาปิดไม่ให้เข้าอ่ะ ศีลจุ่มอะเหรอ เดี๋ยวนิ่มถ่าย ดาวินชีก่อนลีโอนาร์โด ดาวินชี เดินตามหาดาวินชีอยู่คนสุดท้ายเลย อยู่เสาต้นสุดท้ายเลย
ใดๆคือ
สวยสวยมากเลยนะแต่วันนี้คนเยอะเขาดูบุหรี่กันเยอะอะ
กลิ่นบุหรี่คือแบบว่า
นี่ขนาดเหมือนน้อยแล้วนะแต่ก็ยังเยอะอยู่ยังเหม็นอยู่ ปะคอนเต้
เวคิโอ
วิชิโอออกเสียงถูกกว่าไม่รู้
คอนเต้เวคิโอ
แต่รู้แต่ว่าเป็นสะพานที่สวยมาก หลงเหลืออยู่ของอิตาลีที่เขาบอกอะไรนะ
ไม่โดนทำลาย
ที่ไม่โดนฮิตเลอร์ทำลายใช่ไหม ฮิตเลอร์ทำลายไม่ลงเขาบอกว่าสวยมากเดี๋ยวนี้ดูดิสวยขนาดไหนวะ
อ่ะ ข้างหลังเราคือ
เนี่ยเหรอใช่ไหม
ซ้าย
นี่สะพานเนี่ยเหรอ
โอ
จิตรกรเขาก็คิดอะไรของเขาเนาะว่ามันนี่สวยนี่สวยเลย
คอนเต้เวคิโอเป็นสะพานที่เก่าแก่ที่สุดในฟลอเรนซ์ มันสวยงามมากซะจนในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ฮิตเลอร์สั่งห้ามทำลายสะพานนี้เด็ดขาด มันจึงรอดพ้นจากการทำลายของพวกนาซีมาได้ ปัจจุบันบนสะพานนี้ก็จะมีการขายของฝากและของที่ระลึกมากมาย
เย่เราได้ตั๋วมาแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปในอูอะไรนะ Uffizi โอ้เรียกยากมากเลย
ใช้เวลาประมาณ4
เที่ยง
ชั่วโมงถ้าจะดูหมด
เราน่าจะไม่เราจะเลือกดูที่ดังๆก็พอซึ่งเรายังไม่รู้จักอะไรเลยเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก่อนปะ
Uffizi gallery เป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะชื่อดังของโลกเลย ถูกสร้างขึ้นโดยตระกูลเมดิชี ซึ่งเป็นครอบครัวที่รักงานศิลปะแบบเข้าเส้นมาก ข้างในมีผลงานของศิลปินชื่อดังมากมาย อย่างที่เรารู้จักกันดีเช่น ลีโอนาร์โด ดาวินชี นอตติเชลลี คาราวัจโจ ไมเคิลแองเจโล ซึ่งถ้าใครรักงานศิลปะก็ไม่ควรพลาดนะคะ
สวยป่ะ เลือกก่อนเลย สวยป่ะ เนี่ยโถ หันไปฝั่งนี้ตอนนี้
โหเมื่อกี้เราฝั่งนี้อยู่ตอนทัวร์อยู่
โอ้โห ดูข้างบนดิ หนูดูภาพวาดข้างบนดิ
เหมือนที่เราไปดู
แวร์ซาย เนี่ย ถ้ามีเซ็นเซอร์เข้าไปอ่ะ มันเหมือนมันจะหลบเลยอ่ะ
เราเลือกเอาภาพบรรยากาศบางส่วนมาให้ดูกัน เพราะว่าถ้าจะให้ดูทั้งหมดคงต้องใช้เวลาหลายวันเลย
มองจากข้างบนก็สวยดี ไม่รู้ครับ จะดูอะไร เขาวาดใส่อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นร้านแซนด์วิชชื่อดังของเมืองนี้นะคะ ชื่อร้านอ่านตามนี้เลยค่ะ ตอนเราไปคิวเยอะมากอยู่นะคะ แต่ก็คุ้มค่ากับการรอคอยค่ะ
กรอบดีอร่อย
ขนมปังดีอ่ะ
เอออร่อย
เนาะ
ไม่เหมือนขนมปังเลยอะเหมือนกันไม่รู้อะแบบ กรอบๆอ่ะอร่อยอร่อย อร่อยดี
เสร็จแล้วเราก็จะมาลองชิมเครื่องดื่มประจำของอิตาลีกันนะคะ
อร่อยไหมอ่ะไม่รู้อ่ะ
มันชื่อว่าสปริตค่ะ
น้ำมันชื่อน้ำอะไรท็อปน่าอะไรสักอย่าง
เนี่ยค่ะน้ำแบบนี้เลย
เออเห็นเขากินกันไหนลองชิม
เห็นทุกคนในอิตาลีสั่งเราก็สั่งมาลองชิมบ้างค่ะ
เดี๋ยวชิมก่อนว่าอร่อยป่ะ
เขาบอกกินแล้วสดชื่น สดชื่นไหม
บอกไม่ถูกเลยอ่ะ เราตามรีวิวใหม่กันเราจะมาหาไอติมกิน วินชี่เวนชี่ ชื่อร้านนะคะเมื่อวานนี้
เป็นชื่อ
เห็นกลางคืนมืดๆคนยังกินอยู่เลยอ่ะ
เออ
โคตรเยอะเลยคิวยาวมากเลยอ่ะ มีแต่คนกินเจลาโต้ไม่มีใครไปกินช็อกโกแลตเลยอ่ะ ช็อกโกแลตได้มาแล้วค่ะ อันนี้เป็น
อะไรนะ
ช็อกโกแลตกับเมลอนอันนี้คนหนึ่งอยากกินช็อกโกแลตคนหนึ่งอยากกินเมลอน วินชี่เห็นไหม เดี๋ยวชิมก่อนอร่อยป่ะคนเยอะมากเลย เดี๋ยวพาไปดูเดวิดก่อน มาตั้งหลายทีแล้วแต่ว่ายังถ่ายรูปเต็มๆไม่ได้เลยอ่ะ คนเยอะมาก เออเหมือนฝนจะตกเลยจะไปดูพระอาทิตย์ตกดินซะหน่อยเหอะ
เมฆก่อน ดูเมฆก่อนนู่นข้างบนนู่น
น่าจะแป๊บเดียว ลมแรงขนาดเนี้ย
เออ ไปลองดู
เดี๋ยวก็พัดแล้ว
เออเขายังชั่วหน่อย
เออ ค่อยเย็นนะ โหคนลมโคตรแรง
ดีดี ขอหน่อยร้อนมากเลยอ่ะวันเนี้ย
ร้อนยังบ้านเราไปแล้วไปนี่ไงเจอแล้วเดวิดเรา
อ้าว
อยู่หน้า Uffizi เลย Uffizi ที่เราเช่าเมื่อเช้าไงไปดูศิลปะ เดวิด
อันนี้ตัวปลอม
อันนี้เป็นตัวจำลองใช่ไหมตัวจริง
ตัวปลอมใช่ตัวจริงอยู่ที่
อยู่พิพิธภัณฑ์ไหนสักที่อ่ะ
แกลเลอเรียอะคาเดเมีย ซึ่งเราไม่ได้ไป
โหตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ไม่รู้ตัวจริงใหญ่เท่านี้ไหมเราไม่ได้ไปดูเหมือนกัน
มันตัวเล็กนะตอนนั้น
อ่ะ ถ่ายรูปก่อนดีกว่า
ไปถ่ายรูปก่อนป่ะ ขอถ่ายรูปตรงๆ โอ้ยหัวกระจุย ฝนตก อันนี้ใครอ่ะ
เสาเทพเนี่ยเฮอร์คิว
ภารกิจต่อไปเราจะพาไปชมวิวพระอาทิตย์ตกดิน บนจุดที่สวยที่สุดของ Florence ซึ่งเรียกว่าเพซซ่าไมเคิลแองเจโลใช้เวลาเดินทางไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ หรือถ้าใครไม่อยากเดินก็สามารถขึ้นรถบัสไปได้ค่ะ
อันนี้แม่น้ำอาโน
สะพาน
อันนี้หอศิลป์เนี่ยที่เรามาเห็นปะ หอศิลป์ Uffizi อยู่นี่
แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนเนินนู้นเพื่อดู วิวของฟลอเรนซ์ ไปดูวิวเมืองแล้ว
แล้วจ้ะ
ถ่ายรูปวิวเมืองให้ดูก่อน
อ่ะ มาดูวิวหน่อย
ตอนนี้เราเดินขึ้นมาถึงแล้วนะคะพิซซ่าไมเคิลแองเจโลนู่นมีเดวิดอยู่ตัวหนึ่งอยู่ข้างบนนู้น
ใช่อ่าฮะ
เดี๋ยวเราไปดูมันแต่ตอนนี้เรารอดูวิว
เซลฟี่
ข้างหลังเห็นไหม
รอดูไฟเปิด
เราดูไฟแล้วก็พระอาทิตย์ตกไปแล้ว
โอ
ครึ้มๆ
เค เนี่ยคันนี้แหละ เออ
บรรยากาศยามค่ำคืนรอบๆดูโอโมก็จะมีบาร์ให้นั่งจิบเครื่องดื่ม และชมความงามของดูโอโมตอนเปิดไฟหลายร้านเลยค่ะ ลองเลือกกันดูนะคะ
บรรยากาศตอนดูโม4 ทุ่มคือแบบว่า ปลอดภัยอ่ะ ปลอดภัยมากเลยดูดิ
ช่วงนี้รู้สึกมาอิตาลีแล้วปลอดภัย ก็เตรียมอะไรมาซะเยอะเลย
ที่ข้างโบสถ์ก็จะมีศิลปินมาเล่นดนตรีให้เราฟังกันแทบทุกคืนเลยค่ะ อยากบอกว่าดีมากๆค่ะ จบทริปแล้วค่ะ Florence 2 วัน 1 คืน สำหรับเราถือว่าประทับใจมากๆนะคะ ใครที่จะมาอิตาลีแนะนำเมืองนี้ไว้เลยค่ะ